สวัสดีครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการไดคัตรูปนะครับ หรือว่าการตัดภาพพื้นหลังออกนั่นเองนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ ไม่มีการโหลดแอปใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ โดยการใช้เพียงแค่แอปเบราว์เซอร์ที่มีอยู่ในเครื่องของทุกคนนะครับ ในที่นี้นะครับจะใช้ Google Chrome นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาไปนะครับว่า remove นะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter ไปต่อเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ของคลิปนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาได้แล้วนะครับ เราดูตรงที่อัปโหลด Image นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อัปโหลดรูปนะครับ ให้ลองคลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกรูปนะครับ กดเปิดดูได้เลยนะครับ โอเค เราก็จะเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ ผมจะลองเลือกรูปนี้นะครับ ปึ๊บ รอสักครู่ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็จะทำการไดคัตให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแต่งเพิ่มเติมก็มาที่ Edit ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะ fill เหมือนเบลอพื้นหลังนะครับ แต่จุดหมายเรานะครับก็คือต้องการที่จะตัดพื้นหลัง ฉะนั้นเราจะกดออกนะครับ โอเค กากบาทออก อย่างนี้นะครับ ทีนี้โปรแกรมนะครับก็จะตัดพื้นหลังให้เราแล้วนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีทั้งแบบ HD นะครับ ขนาดภาพก็จะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ปึ๊บ เรากดดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ รูปเราก็จะมาอยู่ในอัลบั้มของเรานะครับ ลองกดเข้าไปดูในอัลบั้มนะครับ เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นภาพ before นะครับ อันนี้ก็ after ที่เราตัดเมื่อกี้นี่นะครับ พอตัดแล้วพื้นหลังก็จะว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปซ้อนดูนะครับว่าพอเปลี่ยนพื้นหลังไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณไหน ใช้งานได้จริงไหมนะครับ ผมจะลองเอาแอป CapCut นะครับ มาใช้ดูนะครับ เข้ามาเลือกรูปเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปเมื่อกี้ที่เราตัดพื้นหลังไปแล้วนะครับ ลองซ้อนพื้นหลังดูนะครับ โดยมาที่ Canvas นะครับ พื้นหลังนะครับ ทีนี้ลองจิ้มดูนะครับ นี่นะครับ เราชอบแบบไหนก็ลองเลื่อนดูนะครับ วันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดในการใช้ CapCut นะครับ เป็นการลงรายละเอียดในส่วนของการตัดพื้นหลังเฉยๆ แต่อันนี้เอามาสาธิตเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าหลังจากที่เราตัดพื้นหลังหรือว่าไดคัตรูปไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ โอเค ผมจะชอบรูปประมาณนี้นะครับ ก็จะเซฟไปเลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูในอัลบั้มนะครับ ว่ารูปที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ before นะครับ after เป็น 3 ระดับนะครับ ที่เราได้ทำเมื่อกี้นะครับ ลองเข้าไปดูรูปเมื่อกี้นี่นะครับ ก็จะได้รูปประมาณนี้นั่นเองนะครับ